ครับวันนี้ก็ย้อนหลังวันแม่วันหนึ่งวันนะครับเมื่อวานแม่ไม่อยู่แม่ไปเที่ยวดอกไม้เตรียมไหม
นี่
ไม่ได้เตรียม
ไม่เตรียม
เอายืมนี้แล้วกัน
เออฝากถึงที่ไว้ยัง
อ่านให้ใบหนึ่ง
เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องใหญ่ก็เป็นปกติของ
ไปกราบแม่หน่อยโอ
เอาง่าย
้
โอ้โห
คือดอกไม้ก็หาแถวเนี้ยนะ
โอ้โห
บอส
โอ้โห
อ่ะ
โอ้
โอ้โคตร
ยืมยืมก่อน
ตื้นตันใจ
นู่นจะยืมมันนั้นแล้วนะแต่ไหว้ไปแล้ว
ยืมก่อนยืมก่อน ยืมก่อนยืมก่อน
โห
เอามามามาใบมาใบมา
โอ้โห นี่
ยอด
อ่ะ
นี่เป็นทิวลิปเลยนะเออ
ครับเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาโอเคนะครับ
อันนี้อันอันนี้คือ
เอ่อย้อนหลังวันแม่
อ๋อ
นะก็เมื่อวานแม่ไม่อยู่นี่หนีเที่ยว
เออ อ๋อ
เออ
นะลูกๆ
เอ้ยก็
จะมาว่าลูกจะมาว่าลูก
ทำงาน นะตัวเองหนีเที่ยวนะ
เอาก็เป็นธรรมดาของฉันเนาะเออฉันก็ชอบเที่ยวอ่ะเออ
แล้ววันนี้ก็ย้อนหลังวันแม่นะครับก็บิ๊กลูกชายคนโตก็ขออวยพรให้แม่มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับพวกเราไปนานๆนะแล้วก็เอ่อเป็นที่รักของทุกๆคนเป็นเจ๊น้องแล้วก็เป็นเฮียพลตลอดไปตลอดกาลเนาะท
อืมอืม
ี่เหลือมีครบอยู่แล้ว
อืม
นะ
ยัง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 มีบางอย่าง
ยังมีบางอย่างเหรออ่ะอ่ะน้องน้องชายคนกลางก่อนมาอ่ะไบร์ท
เอ่อ
อวยพรอะไรแม่หน่อย
เฮงๆรวยๆมีความ
มาใกล้ๆมาใกล้
มาใกล้ๆหน่อยสิใบอ่ะเอออันนี้ท่องมาเป็น
สุข
pattern เลยเหรอ
เอ่อ
ภาษาทาง
ใกล้ๆแม่หน่อยเนี่ยคนนี้ใกล้ๆหน่อยแล้วใกล้อีกนิดนึง
กาแฟขายดีๆ แล้วก็
เออ
ก๋วยเตี๋ยวขายเยอะๆครับ
อ๋อ
อ๋อนี่ใช้ให้ไปทำ
อ่ะ
อ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้อันนี้คือเอามาจากไหนเนี่ย
เอาเห็นอยู่ข้างๆเลยเอามา
อ๋อเหรอโอเค
เอาวางไว้วางไว้ก่อนเดี๋ยวต้องไปคืนที่ครับอ่ะอ่ะเสียบอสเสียบอสหน่อย
<laughs> อะไรวะเล่นอะไรกันวะเนี่ยอ๋ออีนี่ก็ง่ายด้วย
ก็ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับก็เป็นสิ่งเดียวที่ดีที่สุดละ
อืม
เงินทองไม่มีไม่เป็นไรแต่สุขภาพต้องดีก่อน
เฮ้ยมีต้องมีลูกต้องมี
ตามหลังมาทีหลังแล้วกันอ่าครับ
เออ ต้องมีอันนี้สำคัญด้วยลูกสำคัญแม่หาเงินไปเที่ยวไม่ได้
สาธุ อ๋อโอเค
เออ
โอเค
แหม
อ่ะให้ให้แม่อวยพรกลับมั่ง
มาใกล้ๆสิโอ้ยอะไรกันเนี่ยมานี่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 อืม
<laughs>
เออ
อ่ะแม่ก็
อย่าร้องไห้นะ
นิดนึงอืม
<laughs>
ถามตาก่อน
เอ้ยเฮียอย่าพึ่งสิก็แบบคือสิ่งที่แม่ตั้งใจที่สุดก็คือเห็นพี่น้องรักกันเนาะอันนี้สำคัญมากบิ๊กไบค์บอสแบบรักกันแล้วก็ช่วยกันดูแลกันอันนี้คือสิ่งที่แม่ตั้งใจที่สุดแล้วเป็นอะไรที่มันชุ่มชื่นในหัวใจแม่ที่สุดอันนี้คือสิ่งที่สิ่งแรกนะสิ่งที่สองก็จะเป็นเรื่องของสุขภาพแม่ก็เป็นห่วงซึ่งแม่ก็รู้ว่าลูกก็ห่วงแม่เรื่องสุขภาพเช่นกันเดี๋ยวเดี๋ยวโดนย้อนนะก็ขอให้รักษาสุขภาพกันดีๆบายด้วยนะลูกนะแล้วก็สิ่งอื่นก็ให้ช่วยกันทำมาหากินในส่วนนี้ก็ดีอยู่แล้วที่เอื้อกันซึ่งกันและกันทั้งสามบริษัทนะลูกแม่ก็อยากให้ธุรกิจของลูกทุกๆคนน่ะรุ่งเรืองนะทำอะไรก็ให้มีคน ช่วยเหลืออุปถัมภ์นะลูกเนาะเป็นที่รักของทุกๆคน สิ่งหนึ่งที่แม่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้รู้ว่าลูกชายของแม่ทั้งสามคนเนี่ยเป็นคนซึ่งแม่ภูมิใจมากคือหนึ่งไม่ไม่กินไม่ดื่มแล้วก็ตั้งใจทำมาหากินจริงๆสิ่งนี้เป็นสิ่งที่มันอยู่ในใจแม่คือเป็นความภาคภูมิใจซึ่งแม่แบบสบายใจในส่วนนี้เวลาขับรถขับลาก็ขอให้คุณพระคุ้มครองลูกชายแม่ให้ทุกคนโชคดีนะลูกนะแคล้วคลาดปลอดภัยเป็นที่รักของทุกคนแม่รักที่สุดรักมากๆอันนี้คือแก้วตาดวงใจของแม่ <laughs> นะให้แม่ก่อนหน่อยอืมมาแม่รักแม่รักรักมากไปลูกไป
สาธุ <laughs> โอเค
<laughs> โอเค